สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบ คนวันอาทิตย์มีเจ็ด เจ็ดเหรียญนะคะ มี Queen Cup นะคะ มี Tower นะคะ อ่า คนวันอาทิตย์ต้องระวังเรื่องปุบปับฉับพลันสักนิดนึงนะ หรือเรื่องที่ทำให้ตกอกตกใจนะคะ แบบไม่ทันตั้งตัวอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดก็เป็นได้นะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไปนะคุณนะ นะคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อ่า มีเรื่องของเจ็ดเหรียญเขาบอกว่าคุณรออะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่า คาดการคาดคะเนหรือว่าเตรียมแผนงานอะไรนะ หรือว่าอยากจะได้อะไรซึ่งเป็นสิ่งที่เราเฝ้าเก็บเฝ้าทำเฝ้าทนมาก็ยังต้องรออยู่นะคะนะ มันจะเห็นผลในภายภาคหน้านะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้อะไรนะคะ ยังไม่เห็นผลง่ายๆนะคะ ว่างั้นเถอะนะนะคะอ่า แล้วเขาก็บอกว่ามีความกินดีอยู่ดีตามอัตภาพนะคะนะของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว ก็มีความสุขตามอัตภาพระวังเรื่องปุบปับฉับพลันสักนิดหนึ่งนะคะหรือว่าเรื่องที่ทำให้ตกอกตกใจเรื่องเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะไพ่ทักพิเศษนะคะ ออกมาเป็นปริ้นอ่าตัวปริ้นดิสนะคะ ก็คืออ่า อัศวินถือเหรียญนั่นเอง เขาบอกว่ารอเงินจากตรงไหนก็จะได้จากตรงนั้นแหละค่ะนะคะ หรือบางคนมีคนนำเงินมาให้หรือว่า อ่าอาจจะมีเรื่องของการ ใช้จ่ายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะนะคะนะก็เป็นได้นะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์มีหกครับนะคะหกถ้วยนะคะ มี Temperance นะคะ มีแปดเหรียญนะคะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์นะยังสามารถทำงานนะคะหาเงินได้เป็นอย่างดีนะคะนะหรือว่าก็ยังคง make money ได้เป็นอย่างดี อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้าง บางคนมีเรื่องของการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ก็เป็นได้นะคะนะหลังจากนี้แล้วมันอาจจะดีขึ้นนะคะ มีการดูแลกับบริวารดี บางคนพบรักพบเจอกับคนที่มีอายุต่างวัย หรือว่าบางคนได้พบกลับไปเยือนที่ที่เคยจากมานะคะ บางคนก็ได้กลับบ้าน บางคนได้กลับไปเยี่ยมโรงเรียน บางคนได้กลับไปประเทศที่เคยอยู่นะคะนะอ่าก็อาจจะได้เจอกับคนที่ ถ้าไม่ได้กลับไปอาจจะได้เจอกับคนละแวกเหล่านั้นนะนะเข้ามาพบปะพูดคุยหรือว่ามามามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าไพ่บอกระวังเรื่องของผู้บังคับบัญชาหรือคนที่มีอำนาจมากกว่าหรือคนที่ บ้าๆบอๆอ่ะนะคะเครซี่ปากไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเข้าใกล้ เรื่องเดียวเลยนะคะอย่างอื่นก็ดีหมดนะนะคะพยายามอย่าเข้าใกล้คนบ้านะคะ ต่อไป คนวันอังคาร คนวันอังคารมี The World นะฮะ มี มีอะไรที่มันกลมๆนะ <laughs> มี The World แล้วก็มี The Wheel of Fortune นะคะนะแล้วก็มี Ace of Wands นะฮะงานดีนะคุณนะมีโอกาสดีนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะเรื่องของการงานปังปุริเย่นะคะนะเรื่องของการงานการเมือง <laughs> การเดินทางนะคะ worldwide ทุกอย่างดีนะการต่างประเทศเด่นนะคะนะอยู่ในเรื่องอ่าอยู่ในขอบเขตหรือว่า safe zone นะคะอยู่ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะนะเจ้าชะตานะก็คือมีความสุขดีแหละนะตามอัตภาพนะแต่ละแรงของคนเรามันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะเร็วๆนี้นะคะ coming soon นะหรือว่า อ่าอาจจะมี ถ้ามองอย่างเงี้ยนะมองไพ่สามใบเนี้ยนะเขาบอกว่าคุณอาจจะได้งานที่มันเป็นงานต่างถิ่นต่างแดนหรือมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางหรือได้รับโอกาสใครอาจจะซื้อตัวคุณจาก แดนไกลนะคะนะหรือว่าชวนคุณไปทำงานด้วยก็เป็นได้นะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าเขาบอกว่าทุกอย่างมันกำลัง movement move on นะคะก็คือไปจากตรงนี้แล้วนะไปค่อยๆไปแต่ไปชัวร์นะคะนะไปในที่ที่ดีกว่าแน่นอนค่ะนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะต่อไปคนวันพุธสามใบนะคะเอาคนวันพุธมากับเดทเด้อ อ่าแล้วก็มีเก้าถ้วยนะคะมีเดทมีเก้าถ้วยมีอะไรอีกว่ามาแล้วก็มี ราชินีนะคะ M M Empress นะคะอ่ามีตัวเดทเนี่ยต้องระวังสุขภาพเลยคุณขานะคะบางคนพบหมอพบแพทย์นะคะบางคนเป็นแพทย์เป็นหมออยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคุณนะวันนี้อาจจะมีเคสนะคะต่างๆนะคะนะบางคนอาจจะต้องไปซื้อยาพบเภสัชกรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะบางคนรัดนัดหมอรับยาอะไรก็ว่าไปนะคะดูแลสุขภาพดีๆระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะคะนะยวดยานพาหนะเสียหายนะคะหรืออาจจะได้รับข่าวนะคะนะหรืออาจจะไปร่วมงานนะคะงานศพงานขาวดำต่างๆนะคะอ่ะ มีเก้าถ้วยนะคะก็เรื่องของความกินดีอยู่ดีมีลาภปากนะคะนะอุดมสมบูรณ์ดีนะคะนะมี The Empress ก็อุดมสมบูรณ์ไปนะคะหรือวันนี้อาจจะได้เจอผู้ที่มั่งคั่งมั่งมีนะคะได้พูดคุยแล้วก็เอ่อเริ่มใส่เนาะนะคะอยากจะนี่แหละไอดอลฉันเลยอะไรประมาณนี้เนาะนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะอ่าไพ่บอกอาจมีการเดินทางมีเรื่องของการต้องจบต้องเจ็บต้องจากนะคะนะบางคนถ้าที่ผ่านมาเนี่ยจะบอกนิดนึงว่า ถ้าที่ผ่านมาคุณจบไปแล้วนะคะคุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างนะคะเพราะว่าตัวแปดถ้วยนี่ก็เหมือนกับเป็นการที่จะต้องไปรับภารกิจใหม่ๆไปเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ อันเก่าทิ้งไว้ก่อนละไว้ก่อนนะคะนะประมาณนี้หรือบางคนเนี่ยจำใจจากก็มีนะคะนะจบเจ็บจากนะคะได้เหมือนกันนะคะหรือบางคนไม่มีอะไรอ่ะแค่เดินทางนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพฤหัสนะ วันพฤหัสมีสามไม้เท้านะคะ มี คิงคัพนะ มี Emperor วันนี้พันไพ่ไพ่วันพฤหัสดีเด้อ นะเขาบอกคนวันพฤหัสอาจมีเรื่องของการเดินทางนะคะถ้าเป็นเรื่องของการงานมีความมั่นคงความเจริญมากขึ้นมีการขยับขยายสาขาเพิ่มเติมแฟรนไชส์นู่นนี่นั่นนะเปิดสาขาใหม่นะคะหรือมีการวางแผนงานที่จะทำให้มันเจริญมากขึ้นนั่นเองบางคนอ่า ต้องออกไปพบลูกค้าต้องออกไปพบปะสังสรรค์ไปดีลลูกค้าไปดูตลาดไปนู่นนี่นั่นนะคะไปวิจัยออกไปอ่า ออกต้องออกไปอ่ะต้องออกไป active เรื่องงานเองนะคะหรือบางคนเนี่ยอยู่กับที่นั่นแหละแต่ว่าไม่ได้อยู่กับโต๊ะตัวเองเลยวิ่งนู่นไปนี่ไปพบคนนู้นไปหาคนนี้นะคะวันนี้นะคะไป meeting ไปประชุมไปรับลูกค้าไปอะไรก็ว่าไปเนาะเออไปออดง audit อะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับโต๊ะเท่าไหร่นะคะนะเจ้าชะตามีความอยู่เย็นเป็นสุขดีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ดีใจดีอบอ้อมเมตตานะคะนะมีเรื่องของผู้ใหญ่ให้ความเมตตาหรือหน้าที่การงานคุณมันเจริญขึ้นจะบอกให้บางคนได้เลื่อนตำแหน่งนะคะบางคนเข้าตากรรมการกรรมกร <laughs> เข้าตาผู้ใหญ่นะคะนะการต่างประเทศดีการอ่าเขาเรียกว่าทำงานกับคนต่างชาติก็ดีด้วยเช่นกันนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่าไพ่บอกอาจมีการเดินทางนะคะหรือวันนี้อาจจะแบบว่า ต้องเดินทางสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สามใบคนวันศุกร์มีอะไร มี Justice นะคะ อ่ะมีเดทคุณค่ะต้องระวังหน่อยนะ แล้วก็มีแปดไม้เท้าอ่า นะคะระวังสุขภาพนะคะระวังเรื่องของอ่า คดีความด้วยนะคะต้องระวังนิดนึงนะคะนะระวังเรื่องของคดีความระวังเรื่องของสุขภาพนะคะระวังเรื่องของข่าวจากอ่าการได้รับข่าวร้ายนะคะหรือว่าข่าวที่ไม่ค่อยชื่นใจสักเท่าไหร่นะคะนะแต่ว่ามันอาจจะดีขึ้นนะคะสักสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะมันจะไม่แย่อย่างนี้ไปตลอดนะคะเรื่องการงานมีความโดดเด่นมีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรงานเยอะงานแย่หรือมีทิศทางที่พุ่งไปในในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ เนี่ยดูสิออกทั้ง Death ออกทั้ง Tower ต้องระวัง อะไรก็แล้วแต่ระวังหมดเลยคุณอืมนะคะต้องระวังทั้งสุขภาพอุบัติเหตุคำพูดคำจาระวังคดีความนะคะระวังจริงๆนะจะบอกให้นะนะคะระวังเรื่องปุบปับฉับพลันที่มันเกิดขึ้นปุบปับเกิด ต้อง อ่าไปหาหมออะไรอย่างงี้ก็ได้ ปุบปับไม่สบาย ปุบปับปวดหัว ปุบปับปวดปวดตับอะไรก็ว่าไปนะคะนะขอให้มันเป็นเบาที่สุดนะคะ นะแต่การงานก็ยังเยอะยังดีอยู่นะ ต่อไป คนวันเสาร์สามใบนะคะ เอ๋ยมาด้วยเก้าดาบไอ้เก้าไม้เท้าเลยวันเสาร์ทำไมอ่ะ อ่ามี Temperance อีกแล้วนะคะ เจ้าแม่ Temperance ในวันเสาร์ <laughs> นะคะ แล้วก็มีสองถ้วยนะคะเขาบอกคนวันเสาร์วันนี้เบื่อหน่ายเซ็งงานเยอะงานแยะอยากจะแยกร่างทำนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะไม่ได้งานเยอะงานแยะอะไรหน้าที่รับผิดชอบมันเยอะบางทีก็เบื่อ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 หน่ายหน่ายนะคะบางคนอยากออกจากงานบางคนอยากเปลี่ยนงานใหม่เออนะคะให้มันได้งานใหม่ก่อนนะค่อยออกนะ <laughs> นะคะนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ หรือวันนี้แหละนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นนะคะนะอ่ามีสองถ้วยด้วยบางคนได้พบรักพบเจอคนถูกใจเนื้อคู่นะคะ บางคนได้ คู่นะคะที่อาจจะเป็นคู่เพื่อนคู่กัลยาณมิตรนะคะคู่คู่ partner หุ้นส่วนเป็นคนดีค่ะนะคะพวกคุณแลกถ้วยกันแสดงว่าคุณพวกคุณมีจริงความจริงใจต่อกันนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะ อ่าอะไรออกอะไรที่เป็นสองสองเนาะนะคะเราก็บอกว่านะคะคุณทำอะไรก็แล้วแต่ต้องคอย manage ด้วยตัวเองนะคะ อย่าทิ้งอย่าขว้างนะคะ ไม่งั้นมันจะคว่ำได้ เพราะฉะนั้นต้องลงไปคลุกคลีตีโมงตลอดห้ามละห้ามทิ้ง ไม่งั้นมันวน loop นะคะนะมันจะกลับมาเริ่มต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ หรือเขาอาจจะเตือนเรื่องการเงินก็ได้นะการเงินเนี่ยนะคะมันมีเข้าก็มีออกนะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะเก็บสตางค์นั่นเองนะคะ ถ้าใช้หมดมันก็คือหมดนะนะคะ แต่ก็ยังดีที่ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตามนั้นเลยนะคะจบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ